กินข้าวหนูก็เรียกน้องเขาอยู่แล้วหนูไม่รู้ว่าเขายิงสองคนนั้นก่อนลูกชายกับนายแอดแต่หนูไม่เห็นตอนนั้นหนูเห็นได้ยินเสียงประทัดแล้วหนูก็เห็นแค่ในเต๋ากับในเปิ้ล
ครับ ครับ
มันนอนแบบนี้น่ะแล้วหนูก็รู้ว่าปืนเพราะว่ามันจับปืนยัดใส่แล้วตรงนี้มันก็จับออกมาแล้วมันก็เอาลูกปืนมาใส่แล้วมันก็เล็งใส่หนูเลยหนูก็เลยบอกว่าหนูบอกครูเขาเรียกครูไปเลยแล้วทีนี้ครูอีคนที่ตายน่ะ
ครับ ครับ
เขาเอาเด็กน้อยไว้อยู่หนูก็ไม่คิดว่าเขาจะเอามันไปฆ่าเด็กไงเพราะว่าล็อกประตูแล้วมันเอาปืนยิงแล้วมันก็ถีบกระจกแตกแล้วมันก็เข้าไปจากนั้นหนูก็ข้ามกำแพงกับครูเพลินแล้วก็ ครูปุ้ยข้ามไปวิ่งไปบอกคนแล้วก็หนูก็วิ่งไปแล้วก็บอกว่ามันเนี่ยแหละมันก็อยู่ในศูนย์เด็กตั้งนานสรุปแล้วมันเอามีดฟันหัวเด็กหมดเลย
เอามีดฟันหัวเด็กด้วย
ใช่หนูไม่รู้เพราะว่าหนูยังไม่เข้าไป
ไอ้ปืนที่ใช้เป็นปืนสั้นหรือปืนยาวครับ
หนูจำได้มันเป็นสั้นมันเป็นสั้นมันไม่ใช่ยาวใช่มันจะเป็นสั้นหนูรู้เลยมันเป็นสั้นแล้วมันทำแบบนี้หนูเห็นกับตา
เป็นปืนสั้นใช่ไหม ครับแล้วพออาจารย์เห็นว่าอาจารย์วิ่งหนีไปตรงไหนฮะไม่รุมฮะไม่รุม
หนูเห็นกับตา หนู เข้าศูนย์เด็กนะหนูก็
ไม่รุมไม่รุมฮะออกไปออกไปฮะไม่รุมไม่รุมฮะ
บอกเพื่อนเลยหนูบอกเพื่อนว่า
ครับ
มาแล้วมาแล้วมันแบบนี้ไม่ได้แล้วมันเอาปืนมายิงคนหนูก็บอกแบบนี้
ครับ
หนูก็บอกครูเขาแค่3 คนวิ่งหนูก็ข้ามไปเลยกำแพงแล้วหนูก็ไปเจอเลขา
ครับ
แล้วครูที่อยู่นั่นหนูไม่รู้เพราะคิดว่ามันไม่เข้าไปฆ่าไงคะเขาคิดว่ามันจะออกมาแต่มันรอแล้วมันกลับมาอีกมันเอามีดที่มันพกมาด้วยมันฟั
ครับ เอามีดมาด้วย ฟันเด็กฟันเด็ก
นเด็ก
ฟันเด็กที่เสียชีวิตแล้วอ่ะใช่ไหมอ๋อ
ใช่ฟันหัวแฟนหนูว่านะหนูไม่ได้เข้าไปตอนนี้หนูไม่ได้เข้าไปแล้วทีนี้ฟันคุณครูที่ท้องกำลังจะคลอดเดือนหน้าฟันเขาแล้วก็ครูอีที่เป็นลูกน้องหนูเนี่ยอยู่
ครับ นี่ ครับ
ห้องนั้น
ครับครับ
เสียเลยนุ่นตอนนี้หนูรู้แค่นี้
โอเคใจเย็นๆครับเนาะโอเคหายใจลึกๆก่อนหายใจลึกๆโอเคโอเคครับเนาะขอบคุณมากครับ
ใช่อ่ะ